พี่เป็นกำลังใจให้นะคะพลอย เชอร์มานให้กำลังใจ ดาราสาวหย่าสามีย้ายออกแล้ว แม่พร้อมต้อนรับกลับบ้าน หลังหย่าสามีได้พาลูกสาวย้ายจากเชียงใหม่กลับมาอยู่กรุงเทพมหานครกับพ่อแม่ อุ้มลักขณาโพสต์คลิป ชมคลิป โมเมนต์น่ารักของลูกสาวขณะพาไปกินข้าว พร้อมทั้งจะพาลูกสาวไปเที่ยวบนดอย พร้อมแคปชั่นว่า ห้า วันก่อนย้ายกลับกทมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม My Disney Barbie Girl ขณะที่คุณแม่ของสาวอุ้มก็เข้ามาคอมเมนต์พร้อมรับลูกสาวและหลานสาวด้วยว่า กลับบ้านเรารักรออยู่ ขณะที่นางเอกตัวมัมพลอย เชอร์มานก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งอุ้มและลูกสาวด้วยว่า สวยน่ารักมากๆ แม่ลูกคู่นี้พี่เป็นกำลังใจให้นะคะ ซึ่งสาวอุ้มก็เข้ามาตอบว่า นัดเจอกันบ้างนะคะ ที่พลอย my love ด้านแฟนๆต่างแห่ชมความสวยขึ้นทุกวันของคุณแม่ และความน่ารักของลูกสาวด้วยอาทิ คุณแม่สวยขึ้นมากเลยค่ะ ลูกสาวก็น่ารักสุดๆๆพี่อุ้มสวยมากน้องดิสก็น่ารักมากครับ คุณแม่สวยลูกสาวก็น่ารักครับ ว้าว beautiful เป็นต้น